มีสามมีห้ามีหกมีเก้ามีสอง
มีสามมีห้ามีหกมีเก้ามีสอง
เป็นเลขห้าตัวมันบ่แม่เพชร
จ้ะ แม่นเลขห้าตัวเรามาหันใส่ให้มันเป็นเลขสามตัวมันสิได้สิบคู่
เอามาจับกันเอาพี่น้อง
มันสิได้สิบคู่
แม่นแต่ว่าอันนี้หันหันหัน อันนี้เอาแต่ตัวเจ้าของมักนะคิดว่าเรื่องงวดนี้คิดว่าสองเก้าสองเก้ากับสามเก้านี่มันสิส้นหลายสูตร
ค่ะ
คือเฮ็ดแล้วนะมันสิส้นหลายสูตร แต่ว่ายังบ่ทันได้มั่นใจว่าตัวใดสิมาตัวเดียวนะยังบ่ทันได้มั่นใจ เพราะว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดมันสุดๆสองเก้ากับสามเก้ามันสิส้นหลายสูตร
แม่เพชรมั่นใจสองเก้ากับหยังก่อค่ะ
แต่แต่เฮ็ดตัวเดียวโดดๆคือสิวิ่งตัวเดียวโดดๆนะยังบ่ทันได้ได้อยู่นะเพราะว่าเราต้องเฮ็ดหลายสูตรใส่กันมันตัวใดมันสิหลายที่สุดจั่งสิเอาตัวนั้น
แม่เอาลงก่อนก็ได้จ้า ค่ะ
บัดนี้ช่วงต่องวดนี้
แม่เพชรครับ ผมเดินทางมาทางไกลอยากให้แม่เพชรจับคู่ให้สองตัวสามตัวเน้นๆนะครับ ชุดเดียวหางเดียวแม่เพชรอยากให้ตัวใดครับ
ชุดเดียวหางเดียวนี่เด้อสิให้เก้าสองเก้าให้มันหาบเนาะแล้วก็สามสองเก้าเท่านั้น เพราะว่ามักสอง
เก้าสองเก้า
เก้าสองเก้า
เก้าสองเก้ากับสามสองเก้า
อันนี้คือชุดเน้นก่อนต่องวดนี่เนาะมันบ่แม่เพชร
จ้า มักคันว่าเพิ่นว่ามักสองเก้าสามเก้า
สามสองเก้า
เก้าสองเก้าครับเนี่ยก็แม่
สามสองเก้า
สามสองเก้าให้แค่นี้บ่ครับ
จ้า
เน้นๆ
แม่นเลขสองตัวก็ให้สามเก้าสองเก้าเท่านั้นล่ะแต่ว่ามั่นใจสองเก้า
อืม สองเก้านี่มั่นใจที่สุด
มั่นใจสองเก้า แม่น
สำหรับงวดวันที่สองมกรานี้แม่นบ่แม่
จ้า
จัดให้สำหรับคนทุนหน่อยเนาะแม่เนาะเอาแค่นี้เนาะครับเนาะ
จ้า
เก้าสองเก้าสามสองเก้า
แม่นเลข
ครับ
สองตัวก็สองเก้า
สองตัวสองเก้า
สองเก้าเก้าสองล่ะกลับโลด
ค่ะ
ทั้งเที่ยมันก็ออกตัวกลับ
ครับ
เดี๋ยวนี้มันออกตัวกลับมาสามงวดแล้วเด้
แม่ แม่เพชรสำหรับแนวทางสองตัวละครับ
สองตัวสองเก้าสามเก้าเท่านั้น
ครับ สองเก้ากับสามเก้าเนาะแม่เนาะ
จ้าแต่ว่าก็กลับไปจักหน่อย มันออกตัวกลับมาสามงวดแล้วเลข
ค่ะ
อ่ะเป็นตัวเลขแนวทางของแม่เพชรเมืองอุดรนะครับสองเก้าสามเก้านะครับสำหรับแนวทางสองตัวนะครับ Happy New Year ไปด้วยกันนะครับสำหรับเด็กเด่นนะครับเด้อแม่เพชรเป็นไหมานะครับ แนวทางมีอยู่หาโตเด็กรักมันมาแม่
จ้าคือเลขห้าตัวนี้เอาไปหมุนใส่กันมันเป็นสามตัว
ไปหมุนไป
ครับ
ให้เป็นเลขสามตัวสามตัวเราหมุนเอาเลยผู้ใดหมุนจังไรน่ะ
วิ่นเอาเลย
มันสิเป็นเลขถ้าหมุนแล้วนะมันสิเป็นเลขสิบคู่
ครับ
มีสามมีห้ามีหกมีเก้ามีสอง
ห้าสามเก้าหกสอง
จ้า
เก้าสองนะครับเนาะหาโตเนาะครับเนาะ
เก้าสอง ห้าตัว
ครับห้าสามหกเก้าสองให้จับวินวินภายในตัวนี้
จ้า
จะบ่ผิดหวังมันบ่เพชรแม่
แม่น
ครับ
เพราะว่างวดบางหันมันมันก็มันก็เข้าคือกัน แต่ว่าเฮาจับเฮาจับเป็น
มาในชุดล่างแหละแม่
ล่างเนี่ย
ตัวเน้น
มีหก หกเจ็ดหกแปดเจ็ดแปดศูนย์สองศูนย์แปดศูนย์เจ็ดมักมักอยู่อย่างนี้หกแปด
หกแปดเม็ดเดียวป่ะครับ
หกแปดกับเจ็ดแปด
เอาล่างใส่น้ำยังท
เลขล่างตัวใดเขียนลงนะ
ย้ำอีกนิดนึงค่ะแม่ชุดล่าง
หกหกแปดกับเจ็ดแปด
หกแปดเจ็ดแปด
ชุดล่าง
ชุดล่างเลย
ชุดเต็มชุดแบบประหยัดเด้อครับเด้อหกแปดกับเจ็ดแปดบอกแม่เพชร
จ้าหกแปดกับเจ็ดแปด
สำหรับคนทุนน้อยเอาทอนี้เนาะครับเนาะสำหรับชุดเต็มเดี๋ยวให้เบิ่งจากแม่เพชรอีกครั้งหนึ่งเนาะแม่แม่เพชรเนาะ
จ้า
หกแปดเจ็ดแปด
เน้นๆเลย
ำเขียนนะอย่างเงี้ยออกสมมตินะครับ
อย่าลืมเด้องวดที่ผ่านมาแม่เพชรเพิ่นให้หาสองเต็มๆนะครับอ่ะฝากติดตามไว้นะครับ ขอโชคดีในวันปีใหม่นะครับ
มีข้างบนล่าง
โชคดีมีโชคลาภ
แม่เพชรเนี่ยก็ฉายาเลย
เมืองอุดร
อุดร
แม่เดียวแม่เมืองอุดรนั่นเนาะครับนี่เนาะ
จ้า
คนยืนเนี่ยกระดอน
แม่เพชรลอยงวดแม่นบ่ฉายา
ร้อยงวด ไม่เคยผิด
จักปีก็แม่แพทย์บ่ลด
โอ้หลายปีแล้วแต่ว่าปีนี้ที่มันก็มีหลุดแต่อยู่แต่ว่าเด็กวิ่งนี่มันบ่ค่อยหลุด
น่ะ
อันนี้สำหรับชุดคนทุนน้อยของแม่เพชรนะครับ โชว์ให้ FC เบอร์หนึ่งชุดประหยัดที่สุดนะครับ
อันนี้คือประหยัดแล้วเด้อพี่น้อง
ประหยัด
สำหรับคนทุนน้อยนะครับ
บางนา
บางนาแม่
โอเค
โอเคครับ โอเคครับ
หันมาทางนี้นิดนึงแม่จะอยู่ตรงกลางพ่อพ่อจ้ะโอเคเอาสำหรับตัวเลขแคปหน้าจอ
อันนี้จัดให้คนทุนน้อยนะครับ
อันนี้แม่เพชรลอยงวดชุดประหยัดของแม่เพชร
อภิสอขอเสียงสรุปแม่
แม่เอียงมาทางนี้น้ำเลยค่ะนิดนึง
มีทุนน้อย
เออจ้านี่ค่ะ ชุดทุนน้อยนะคะ ของแม่เพชรนะคะ เมืองอุดรนะคะ
จัดหนักจัดเต็ม
ทุนน้อยงบน้อยทุนน้อย
นิดนึงแม่นิดนึงพอ
ไปพูดนะคะ
อ่ะแม่ย่ำให้แน่ค่ะ ย่ำย่ำเด็ดเด็ดๆให้แน่
ยำเด็ดๆว่าติ
ว่าจะไดมาจังไดนี่สามตัวกับสองตัวนี่แม่
สามตัวสองตัวนี่คือคือแม่เฮ็ดออกมาแล้ว มันได้จังซี่ แต่ว่าตัวแม่มักก็คือสองเก้า
ค่ะ
ล่างก็คือหกแปดกับเจ็ดแปด
จ้าแม่
หาซื้อลอตเตอรี่ไว้
นี่เป็นงบหน่อย
จ้า
งบหน่อยทุนหน่อย
ชุดเตรียมสิร้ายคนนี้
แม่นชุดเต็มหลายกว่านี้ แต่ว่าชุดเต็มก็มีโอกาสหลายก็งบชุดงบน้อย
มีโอกาสถือหลายกว่า
สองตัวแน่นๆสามตัวแน่นๆแม่ขอย่างละหาง
สามสองตัวเน้นๆก็มักสามสามสองเก้าสามเก้าสองนี่ล่ะ
ค่ะสองตัว
สองตัวก็มักสองเก้า
จัดไปพี่น้อง
อันนี้บน
ลางคุณแม่
ล่างหกหกเจ็ดกับหกโอ้เจ็ดแปดกับหกมันแปด
เน้นล่างตัวใดแม่
เล่นหกแปดกับเจ็ดแปด
แม่เพชรร้อยงวดนะคะ เมืองอุดรนะคะ FC งวดที่แล้วนี่หาสองมันมาค่ะ
จ้า
ห้าสองเข้าตรงๆนะคะ FC มันใจจักเปอร์เซ็นต์แม่งวดนี้
มันใจหลายเติบอยู่หั่นล่ะแต่ว่าก็ยังยังบ่ทันได้ตัดมันสุดๆหั้นนะถ้าแม่ตัดมันสุดๆแล้วมันสิเหลือตัวเดียวเราสิ
ค่ะ
มั่นใจได้เต็มที่อยู่นั่นนะ อันนี้เขาตั้งแต่อันเริ่มเริ่มเฮ็ดบ่ทันได้หมดสุดๆ
ที่ผมทำเบา
อ่ะใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ เป็นตัวเลขแนวทางของคุณแม่เพชรเมืองอุดรนะครับเพิ่นจุดเพิ่นจัดให้ชุดเน้นๆนะครับ ให้ฉลองปีใหม่ไปด้วยกันนะครับ ฉลองปีใหม่ไปด้วยกัน 2569 นะครับ แนวทาง 3 ตัว 9 2 9 นะครับ และ 3 2 9สำหรับแนวทาง 3 ตัวเด้อครับเด้อ ไปตัดวินวินเอาเด้อครับเด้อสำหรับแนวทาง 3 ตัวนะครับ แม่เพชรบอกว่าเน้นๆ ไปชุดนี้เด้อครับเด้อ2 9 9 2 3 9 9 3 6 8 8 6 และ 7 8 8 7 นะครับสำหรับแนวทาง 3 ตัวนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปเนี่ยก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อให้ไป Happy New Year ไปด้วยกันนะครับ
วันที่เท่าไรค่ะ
วันที่ 2 มกราคม 2569 นะครับ
หกสิบแปดได้น่ะนะเขียนผิด
สวัสดี ปีใหม่นะครับ
วันที่
โอ้ ขอโทษด้วยครับด้วย
มันช่วงช่วงมันอยู่ใน
อ่ะ
ครึ่งครึ่งกลางกลางๆกัน
ครับมันช่วงต่อ
กัน
ช่วงโต
บอกเราแต่เนี้ย
มันลืมนะคะเนาะพี่น้อง
ช่วงรอยต่อ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ